ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่า กรุงเทพมหานครพร้อมปูพรมฉีดวัคซีนให้ประชาชนจำนวนมากที่สุดและเร็วที่สุดโดยได้ประสานกำลังภาครัฐและเอกชนจัดทำระบบไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัยตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นช่องทางการลงทะเบียนจองคิวฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาล ยี่สิบห้า แห่งให้ประชาชนได้รับความสะดวกในการฉีดวัคซีนมากขึ้นผ่านระบบไทยร่วมใจ เริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปและลงทะเบียนได้ทุกวันเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาเริ่มฉีดวัคซีนวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเปิดให้ประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่มีอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีที่ไม่เป็นโรค เจ็ด กลุ่มโรคลงทะเบียนได้ สาม ช่องทางได้แก่เว็บไซต์ไทยร่วมใจ ดอทคอม ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการภาครัฐอาทิเราชนะคนละครึ่งเพราะระบบมีข้อมูลอยู่แล้วจึงไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนบุคคลอีก และลงทะเบียนที่ร้านสะดวกซื้อได้แก่ เซเว่น อีเลฟเว่น ท็อป เดลี่ มินิซูเปอร์มาร์เก็ต มินิบิ๊กซี และ แฟมิลี่มาร์ท ที่เอื้อให้ประชาชนทุกกลุ่มได้เข้าถึงระบบอำนวยความสะดวกต่อผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนโดยใช้เพียงบัตรประจำตัวประชาชน